มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ บ้าน สอง ชั้นสร้างใหม่พร้อมอยู่ทำเลใกล้ตลาดเซฟวัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่นี่สามารถจอดรถได้ สอง คัน ปูกระเบื้องทำหลังคาพร้อมติดไฟมาให้เรียบร้อย พร้อมประตูทางเข้าตรงนี้ บริเวณหน้าบ้านและข้างบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียว เราจะเอาไว้ทำเป็นสวนต้นไม้ หรือนั่งปาร์ตี้ก็ได้ค่ะ ห้องโถงกว้างจัดเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบ เขา built-in แบ่งสัดส่วนโซนนั่งเล่น กับโซนรับประทานอาหารที่สามารถวางโต๊ะ สี่ถึงหก ที่นั่ง แล้วยังเหลือพื้นที่บริเวณรอบๆด้วยนะ แถมยังต่อเติมห้องอเนกประสงค์ออกมาด้านข้าง มีประตูบานใหญ่ให้ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้จะเอาไว้ทำเป็นห้องทำงาน หรือฟังก์ชันอื่นๆ ตามความต้องการได้เลยค่ะ มีห้องนอนชั้นล่างที่ติดกับห้องน้ำ สะดวกสบายสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ ห้องครัวแบ่งสัดส่วนด้วยประตูกระจก built-in เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L พร้อมซิงค์ล้างจาน และหน้าต่างระบายอากาศแบบนี้สำหรับโซนหลังบ้านเทปูนปูกระเบื้องต่อเติมหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น สอง จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องนี้จะอยู่โซนหลังบ้าน master bedroom จะอยู่โซนหน้าบ้าน master bedroom เขาทำระเบียงมาให้ ห้องกว้างเลยค่ะ มีพื้นที่ built-in walk-in closet และมีหน้าต่างรอบห้อง พร้อมห้องน้ำในตัว ปิดท้ายด้วยห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานครบ สุขภัณฑ์ที่นี่เขาใช้ American Standard ทั้งอ่างล้างหน้า ชักโครกแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้ง ปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยค่ะ รีบเลยนะคะสำหรับบ้านทำเลดีใกล้ตลาดเซฟวันหลังนี้ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บ้านบ้านโคราชเลยนะคะ